เราจะรีวิวให้หมดกันไปทีละร้านนะครับ คันนี้นี่ซื้อเก็บได้เว้ย Targa 4S สร้างสรรค์ผลงานดีมีคุณภาพ นะครับ 4 ก็คือขับ 4 นะ มาดูซิ แผงประตูตามแบบฉบับของปอร์ชเหมือนกันเป๊ะทุกประการ เอ้ย สวยเว้ยคันนี้ ได้อยู่ได้อยู่ นะครับ รายละเอียดผมลงไว้ให้แล้วนะ นี่วันนี้เราพามาดูกันใกล้ๆประหยัดเวลาคนดูทางบ้าน จะได้ไม่ต้องทอมาดูด้วยตัวเองดูตรงนี้แหละ ต่างจังหวัดก็ตัดสินใจซื้อได้สไลด์ส่งฟรีอยู่แล้วซื้อเต็มราคาพวกนี้ ซื้อไม่ต่อราคาสไลด์ส่งให้ฟรีหมดอะครับ คันนี้เป็นไงร่องรอยมา มี แรปอะไรมาไหมไปดูดิดูดิ เฮ้ยคันนี้เหมือนไม่ได้แรปนะ แน่นอนว่ะชอบว่ะอย่างเงี้ย สีจริงก็ออกเขียวๆหน่อยนะครับมันจะเขียวกว่านี้ เขาเรียกว่าไมอามี่บลูนะสีนี้ แน่นอนตัดกับสีเหลือง เขียวมากกว่านี้ไม่ดีเดี๋ยวมันจะเป็นแท็กซี่มันตัดกับเบรกนะ นี่ หลังคาอันนี้มันระบบอัตโนมือป่ะครับ มันเปิดไฟฟ้าใช่ไหม ไม่เหมือนพวกMX5 นะอันนั้นระบบอัตโนมือ ฝาถังน้ำมันอยู่ด้านนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่อง6สูบเทอร์โบ ไม่แรงนะแต่แรงแรง คันนี้ก็ราคาดีมากด้วย ราคาดีมาก ออปชั่นพิมพ์ออปชั่นนิยมทั่วไปเนี่ยก็ติ๊กตามที่นิยมนะครับเบาะ14 เวอะไรอย่างนั้น ดูที่ไมล์เท่าไหร่ ไมล์ 28,000เห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่า ปึ๊บผมไม่นั่งนะ ไม่ขึ้นนั่งหรอกเดี๋ยวรถมันแบบเป็นริ้วเป็นรอยหมด แน่ โอ้ยอย่างเงี้ยซื้อเลยเดี๋ยวผมทำให้ตึงได้ผมดู YouTube เยอะบอกเลย <laughs> น้องนั้นไม่ห่วงห่วงตรงนี้แผงประตู นะเวลาเปิดมาโรเล็กมันไปทำถลอกหรือเปล่า นะครับ ร้ายว่ะ สั้นๆเลยง่ายๆเลย เจ๋วเว้ย ร้ายเว้ย โอ้คลิปนี้แม่งเหลือไม่กี่นาทีอะนะข้างหลังนั่งได้เว้ยมีที่ให้นั่งอยู่นะเราเกลียดขี้หน้าใครก็ไล่ไปนั่งข้างหลัง ให้แม่ง <laughs> นี่เราดูเน้นแผงประตูเว้ย ปึ๊บ ตัวนี้ต่ำกว่า10 ล้านซื้อไปอะเก็บเก็งกำไรได้ราคาแม่งขึ้นแน่อยู่แล้วแล้วพวกนี้แม่งประหนึ่งรถ limited สีนี้อีกต่างหาก นะข้างหน้าแม่งไม่เป็นรอยไม่เป็นอะไรเลย ไร้ซึ่งริ้วรอย เล่นรถยุโรปและเล่น E-Coupe เล่น 350Z ก็ 370Z ก็ขยับมาเป็นพวกนี้ ไม่อยากเล่น GTR ไงก็มาเล่นพวกนี้แทน GTR แม่งก็ประหนึ่งไอ้พวกนั้นเทียน่า2ประตูเล่นพวกนี้ดีกว่า ร้ายว่ะ รายละเอียดผมจะลงไว้ให้นะครับ อันนี้เราก็ดูตามนี้เลยทะเบียนนี้เราให้เลยป่ะครับ ทะเบียนตามนี้เลยหรือเปล่าครับ
ทะเบียนให้หรือเปล่า
ใช่
อ๋ออันนี้ต้องคุยกันเจ้านายอีกทีนึงนะครับผมต้องต่อรองกันครับผม
ต้องคุยกับเจ้านายอีกที ซื้อเต็มคุณไม่ต้องต่อราคาคุยง่ายหมดอะ ผมว่านะ แต่จริงๆอะเป็นผมอะทะเบียนอะไรก็ได้ ยิ่งทะเบียนจำง่ายๆแม่งเมียจำได้เว้ยแค่นี้รถไปไหนเมียก็จำได้ละ ซื้อไปก็ไปจอดหน้าร้านโน่นนี่ก็เกมครับเรียบร้อยรุ่นนี้ นะ ไมอามี่บลูสวยไปสีเนี้ยแล้วรถสีสันสดใสเนี่ย รถพวก super car พวกนี้แม่งแบบ ใช้ได้หมด อีกหน่อยเขากำลังจะฮิตรถสีแบบนี้ เพราะตอนนี้เขากำลังฮิตสีเทากันแล้วสีเทาคนก็จะเริ่มเต็ม สมัยนี้แม่งฮิตสีเทาไปนะสีเหมือนแบบสีเหมือนสีรองพื้นอะ นี่เล่นสีนี้ดีกว่า อันนี้ก็สวยอันนี้เป็น6สูบแต่เป็นเครื่อง NA ในนะ นี่6สูบเทอร์โบ ฟิตเปรี้ยยังกระติดเทอร์โบ ไปร้องต่อหน้าพี่อย่างก็โดดถีบเลยนะมึง <laughs> ร้ายว่ะโอ้โหเวลาเบรกก็มีอันนี้ลงมาบังด้วย อ๋อ นอกจากมันยกขึ้นมาอย่างเดียว มันมีข้างล่างคอยปรับด้วยนะเว้ยร้ายเว้ย นี่ไง ตัวนี้ก็จะเป็นแบบยาวละฟื้ไฟยาวต่อกันอย่างงี้ อ่าฮะ ตัวใหม่มันเป็นแค่ไฟอย่างงี้ไง มันยังไม่มีแบบยาวนี่ยาวต่อป๊าบ ไอเนี่ย แค่ด้านท้ายมันก็สวยกว่าด้านหน้ารถบางคันละ จัดไป อ่ะ ให้ดูข้างในอีกรอบหนึ่ง ดูเบาะฝั่งคนนั่ง อ่ะ ไม่มีรอย ไม่มีริ้ว ไร้ซึ่งริ้วรอย นี่เบาะก็ตามมาที่เห็น นะครับ ออปชั่นพิมพ์นิยมอะไรพวกนี้มีมาให้ครบ ตามสเต็ปเลย นะ ป๊อที่เห็นเนี่ยบางคนอาจจะงงว่าเฮ้ยทำไมบางทีแม่งรุ่นเดียวกันภายนอกเหมือนกันราคามันต่างกันเป็นล้านๆเลยวะมันก็จะเป็นอยู่ที่ออปชั่นเสริมอะไรพวกนี้เนาะในการติ๊กออปชั่นเลือกมา ถ้าเป็นรถศูนย์ AAS ก็จะเป็นออปชั่นแบบว่ามาตรฐานหน่อย ไอ้พิเศษพิเศษอะไรนี้อาจจะไม่ค่อยมี แต่เขาก็จะติ๊ก ออปชั่นขายวะช่องคิมไม่รักเขาเลย Good morning and speak with me ไม่เข้าใจต้องการสื่ออะไร มาต่อก็คือ แต่โดยปกติมันก็จะมีฟังก์ชันที่เขาแบบว่าจะต้องแบบว่าเลือกมาอยู่แล้ว ซึ่งจะมีผลในการขายต่อ มีผลกับราคาในการขายต่อก็จะเป็นเบาะ14 way อะไรพวกนี้ อ๋อเป็นเรื่องอะไรเหรอคะ บ้านหนูมีแลมโบ้ กับเบนซ์ส่งรูปไปให้ดูได้ไหม ก็เดี๋ยวส่งมาทาง Facebook ก็ได้ครับหรือว่าแอดไลน์ไปส่งรูปมาอยากจะขายก็ให้ผมไปรีวิวให้ได้ นะครับถ้าไม่ใช่ก็แล้วแต่จะตกลงกันอาจจะจ่ายให้รีวิวเป็นรายคัน คันละเท่าไหร่ก็ว่ากันไป บ้านหนูมีแลมโบ้แลมโบ้ไม่เอาครับชอบอาร์โนชวาเซเนเกอร์มากกว่า ชอบคนเหล็กมากกว่าแลมโบ้นะครับ นะ สีนี่สีเดียวกันเลยเนาะ อันนี้เรารีวิวเพื่อการขายครับ รีวิวก็คือดูรถรอบคันนะครับดูสภาพรถรอบคันภายนอกภายใน ก็จะเป็นในลักษณะรถมือสอง นะครับเพราะว่าถ้าเป็นรถป้ายแดงเนี่ยผมก็จะรีวิวแต่ตัว Grey Market ซึ่งเป็นของ View and Deal WD ผมดีลกับเขาไว้ เพราะฉะนั้นป้ายแดง Grey Market ผมก็จะขายได้ของเจ้านั้นผูกขาดไปเลยส่วนถ้าเป็นมือสอง super car เห็นกระแส The iCon กำลังมาแรงไง ก็เลยมารีวิว super car ขาย super car ดีกว่าขายเบนซ์แม่งเหนื่อย ขายเบนซ์ขาย BM เหนื่อยละขายปอร์ชขายแลมโบขายเฟอร์รารี่ดีกว่า ชอบคุยกับคนมีตังค์นะครับอ่ะไป10 นาทีละ ฝากด้วยคันนี้ราคาดีมาก นะครับอยู่ต่างจังหวัดอะไรสนใจทักมาเรามีบริการจัดส่งให้ฟรีไม่มีเก็บเงินปลายทาง <laughs> นะครับไปแล้วครับ